พะเยาสุดคึกคัก แก้ทางเศรษฐกิจพิษโควิดขาลง ดันไพลอตโปรเจกต์ดึงทรัพย์ในดิน ดินดำท่าจำปี ขึ้นแท่น พะเยาเมืองเซรามิกซิตี้ ไม่ไกลเกินเอื้อม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา อัคราพรหมเผ่า ควงแขนธนสารธรรมสรที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมต้อนรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิด พร้อม เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนเต็มรูปแบบ มั่นใจ เค พี ไอ รายได้ครัวเรือนประชาชนขยับแน่นอน สโลแกน หมดหน้านายังมีดินดำค้ำจุนชีวิต บุญชูกมุตมาโนชเลขาธิการสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือ และบรรณาธิการข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท วันนี้นะครับ เราก็ยังติดตามนะครับ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในสังคมพะเยาของเรานะครับ นั่นก็คือการนำพญาดินครับ หรือว่าดินดำท่าจำปีนะครับ เข้ามาสู่นะครับ การผลิตสินค้าทางด้านเซรามิกครับ เป็นวัตถุดิบหลักนะครับ ในการที่จะให้พี่น้องประชาชนของเรานะครับ ได้มีอาชีพเพิ่มเติมนะครับ เป็นที่ทราบอันดีอยู่แล้วนะครับว่า จังหวัดพะเยาของเรานั้นประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเกษตรกรนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นนานาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับ บางท่านก็ต้องจากครอบครัวไปนะครับ ไปทำงานที่เมืองใหญ่นะครับ นับจากนี้ไปนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ เพราะว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็ทาง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยา สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือครับ ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ที่จะ ผลักดันนะครับ ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาครับ ได้มี รายได้เสริมขึ้นมาอีกทางหนึ่งครับนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราได้เดินทางมาที่ เฮือนปฏิมาครับหรือว่าศูนย์การเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาครับอยู่ที่หมู่ที่หกบ้านสันหมื่นแก้วตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับได้มาติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมการต่างๆนะครับ เพื่อที่จะต้อนรับ นะครับประธาน ในพิธีเปิดในวัน ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับเวลา เก้านาฬิกานะครับนั่นคือ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านจะมานะครับเป็นประธานพิธีเปิดและก็เป็นการฝึกรุ่นแรกนะครับมีทั้งหมดอยู่เก้ารุ่นด้วยกันนะครับดังนั้นนะครับท่านใด ที่ได้ทราบข่าวสารนี้แล้วนะครับมีความประสงค์นะครับที่จะมาร่วมพิธีเปิดหรือมีความประสงค์นะครับ ที่จะมาอบรมในรุ่นต่อๆไปครับเราเรียนกันทั้งหมดอยู่ห้าวันสามสิบชั่วโมงนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ บุญชูกมุตมาโนช รายงาน